บอกเลยว่าที่สังคมเนี่ยกำลังโจมตีหมอปลา ป้าใช้คำว่าไงมาฮะสมน้ำหน้า
อ้าว
โอ้ สมน้ำหน้าเพราะคนทำไม่ดีก็ต้องถูกสิ่งไม่ดีตีกลับ เชื่อว่าวันนี้สิ่งที่หมอปลากำลังถูกดำเนินการเป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังลงโทษหมอปลาแล้ว แล้วหมอปลาไม่ต้องไปโทษใครนะ วันนี้เวรกรรมของใครคือของมันหมอปลาทำพลาดด้วยตัวเขาเองเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นป้าเลยฝากหมอปลานะฮะว่าขอให้โดนพระลงโทษอย่างสาสมให้สมกับที่ทำกับชาวบ้านเขา ยืนยันว่าตอนที่หมอปลาไปบุกจับพี่ชายก็เป็นการจัดฉากเหมือนกัน
อืม
เนื่องจากปกติแล้วพี่ชายไม่เคยยุ่งเรื่องผู้หญิง เอาเหรอ ทีมงานต้องเปิดภาพน้องที่ซุกตรงใต้กุฏิขึ้นมาทีมงานอันนี้คือที่ไปเจอยางรัดผม
อา ใต้โต๊ะใต้โต๊ะ
เพราะวันนี้ไอ้ตรงใต้โต๊ะที่ผู้หญิงซุกเนี่ยนะฮะ
อา
มันมีปมน่าสนใจวันนี้คุณนายนาเพิ่งเปิดกับเรา
ค่ะ
บอกว่าพี่เขามายุ่งกับผู้หญิง ผู้หญิงที่ปรากฏในกุฏิเป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียง
อืม
ปัจจุบันยังไม่เข้าใจว่าทำไม ต้องเอาภาพแบบนี้มาออกด้วย และขอฝากบอกหมอปลาว่าฉันสมน้ำหน้า
ทำไม่ดีอ่ะ
รู้ข่าวเรื่องหมอปลาไหม
รู้จ้ะ
ที่กับหลวงปู่แสงอ่ะ
รู้จ้ะ
รู้สึกยังไง
รู้สึกสมหน้ามันไงก็มันทำไม่ดีมันก็สิ่งไม่ดีก็ต้องเข้ามาไงคนทำไม่ดีอ่ะมันไอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องลงโทษ
ฝากอะไรถึงหมอปลาไหม
ฝาก
ฝากยังไง
ให้มันโดนลงโทษหนักๆหน่อยที่มันทำกับชาวบ้านเขาที่เขาเสียหายอ่ะ ป้าบอกแล้วว่างานของพี่ชายป้าน่ะเป็นการจัดฉาก หมอปลาน่ะมันได้จ้างมา ในความคิดเห็นของป้าเพราะพี่ชายของป้าเนี่ยไม่เคยไปยุ่งกับผู้หญิงเลย แล้วอีผู้หญิงคนนี้ก็อยู่ในบ้านอยู่ในเรือนเดียวกัน แล้วมันเรื่องอะไรถึงได้มาเป็นแบบนี้เราก็อยากจะรู้เหมือนกันความจริง
นี่ยังไม่รู้อีกเหรอฮะคุณป้านายนาด้วยความเคารพป้ายังไม่รู้อีกเหรอฮะป้าเป็นน้องสาวพระนะ